สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มฟิลนะคะจะมารีวิวตัวเหมือนว่าตัวต่อนะคะ เป็นหน้าซุปเปอร์แมนค่ะ
ค่ะซุปเปอร์แมน
ไม่ใช่แล้ว ก็คือว่าในเซตนี้นะคะจะมีหลายแบบมากเลยนะ มีทั้งหมด หก เจ็ด แบบกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ด้านข้างอีกสามฝั่งนี้สามแล้วก็ด้านหน้าหนึ่งใช่ไหมเจ็ดแบบ
โอ้ ไหน
นี่มีซุปเปอร์เกิร์ลด้วยน้องฟิว
ไหนซุปเปอร์เกิร์ล
ซุปเปอร์เกิร์ลวันเดอร์วูแมนจะเป็นให้ประกอบนะคะ ตามด้านหลังนี้เลยจะมีชิ้นส่วนให้นะคะ
ไม่ต้องเสื้อ
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวเราจะมาประกอบตามแบบเลยนะคะ เดี๋ยวฟิล์มขอเอากล่องไว้ด้านบนนะคะ เพราะว่าจะดูด้วยว่าหน้าตาถ้าออกมาแล้วจะออกมาเป็นยังไง นี่วิธีประกอบก็จะอยู่ตรงนี้นะ นี่นะคะคือคู่มือค่ะ มีด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นวิธีการต่อ
ค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวฟิล์มฟิล์มขอแกะแล้วก็เดี๋ยวมาต่อกันเลยค่ะ
ค่ะ
ตื่นเต้น
ในแต่ละของเขานะคะ ก็จะมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลย
แล้วแต่ชิ้นนะคะ
แต่ที่นี้
นี่นะคะคือหน้าของซุปเปอร์แมนค่ะ อันหล่อเหลาของเขานะคะ
และผม
หล่อจริงๆ ผมอยู่นี่ค่ะ
กระซึกกระซือ
นี่นี่ผม พอใส่แล้วนี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้
แล้วด้านหลังทำไมไม่มีหน้า
สมองกวงนะคะ เดี๋ยวขอประกอบก่อนเลยเดี๋ยว ดูขั้นตอนแรกนะคะ เอาอันนี้ขึ้นมาก่อนเลย
เอาเลขที่ไหนเอาฟิลขอจับ
Justice
นี่บุ๊
ดูแลเบอร์ห้าอยู่ไหนเบอร์ห้าอยู่นี่
อ้าว
เบอร์ห้าอยู่นี่ แล้วก็วางด้วยเบอร์สาม วางเบอร์สามแนวไหน แนวนี้ เบอร์สาม แล้ววางด้วยเบอร์แปด
แปดนี่ไงอยู่กับหนู
เบอร์แปด เบอร์หกวางลงไปแบบนี้ นี่นะคะ ก็ค่อยๆได้ฐานขึ้นมาแล้วเขาจะเป็นทรงจิ๊กซอว์เห็นไหมคะ
ต่อไปนะ แล้วก็เบอร์อะไรคะ
เบอร์หกสิบเจ็ด
เบอร์หกสิบเจ็ดอยู่ในนี้อาจจะ
ยี่สิบเจ็ด
แป๊บนึงนะยี่สิบเจ็ดน่าจะอยู่ในนี้สามหกไม่ใช่นี่เบอร์
แปดสองฮะ
ไม่ใช่ เบอร์ยี่สิบเจ็ดอะ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดด้วย
ยี่สิบแปดยี่สิบแปดยี่สิบแปดอยู่ในนี้ อ๋ออันนี้เจอแปดแปด
หากันนานแน่เลยอ่ะ รู้สึกว่าทำยากเหมือนกันนะคะ
เบอร์เก้าอ่ะเจ้า ยี่สิบแปดยี่สิบแปดยี่สิบแปดหาก่อนยี่สิบแปดอู้ขั้นเทพสุดๆเลยพี่ฟิล์ม ปรมาจารย์ ต่อยากมากเลยนะคะถ้าต่อได้ก็สวย
ไม่ได้สวยธรรมดาสวยมากด้วย นี่นะคะก็ต่อยากมากเลยค่ะ แต่ก็ฝึกสมองมากเลยนะคะ โอ้ย เดี๋ยวฟิล์มก็จะไล่หาไปเรื่อยๆนะคะ
พี่ฟิล์มยากไหม
ยากมากน้องฟิว
มากแค่ไหน
ยากสุดๆ
พี่ฟิล์มจะเอาเลขอะไรหรอ
แป๊บนะ เหมือนพี่จะประกอบผิด
อ้าว
เบอร์หกสิบ
หกสิบหกสิบ
เจอแล้ว อยู่นี่อยู่ครับพี่
ดูได้ เบอร์อะไรจ๊ะ หน้าตานะคะดูเหมือนง่ายนะแต่ยากมากๆพี่ฟิล์มนะคะเก่งมากเลยค่ะทำได้ด้วย
ไม่ธรรมดา
พี่ฟิล์ม
จ้า
ทำไมในรูปซุปเปอร์แมนมีหูแล้วทำไมตัวจริงไม่เห็นมีเลยดูสิ
ตรงนี้ อืม
แล้วก็ พี่ฟิล์มดูให้หน่อยก่อน
อืม
แล้วก็ พอพี่ฟิล์มต่อเสร็จนะคะเราก็ต้องมาต่อหัวซุปเปอร์แมนอีกอีกเยอะมากๆดูสิ
แต่ก็ต่อยากเหมือนกันนะ
เย้
เย้ต่อตัวเสร็จแล้ว
ต่อตัวเสร็จแล้วแปะแล้วก็ซุปเปอร์แมน
อ่ะแปะก่อนเลยก็ได้น้องฟิว โอเค
เย้
ต่อให้พ่อเลยนะเนี่ย ตอนนี้นะคะเราก็ได้ตัวซุปเปอร์แมนแล้วค่ะ
ค่ะผมรอซุปเปอร์แมนอยู่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวฟิล์มขอต่อตรงคอเขาก่อน
ขอแอะ
นี่ใช่ป่ะยี่สิบสี่
เรียกอะไรต่อจ๊ะ
เบอร์ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดมีแต่ยี่สิบสองอ่ะ
เอาไปแล้วอ๋อ นี่คือ
เลขอะไรอีกจ๊ะ
แป๊บนะแป๊บนะ ได้ค้างเขาแล้ว
ยี่สิบไม่มีนะ
พี่พูดผิด สิบ สิบสาม สิบแปด
สิบแปด
ตอนนี้นะคะ ฟิล์มก็ต่อหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ใส่ตัวใบหน้าแล้วก็ผมนะคะ ส่วนตัวผ้าคลุมเดี๋ยวจะให้น้องฟิวใส่ค่ะ
ค่ะ อุ้ยพี่ฟิล์มอย่าเพิ่งสิ
ยากมากๆเลยนะคะ แต่ว่าฟิล์มก็พยายามต่อนะ อาจจะต่อยากนิดนึงนะตรงเนี้ย อืม ใช้แรงค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวฟิล์มนะคะ ก็จะใส่ผมให้ซูเปอร์แมนใช่น้องฟิว
ใช่ค่ะเป็นวิกดูสิ
ตอนนี้ซูเปอร์แมนกำลังบวชอยู่นะคะ
บวชอ๋อ
เข้าพรรษาตอนแรกนะคะซูเปอร์แมนก็ไม่มีผมค่ะ ตอนนี้ก็มีผมแล้วนะคะ เอาเม่งไม่ใช่ต้องอย่างนี้
ผมงอกแล้ว
ชิ้นสุดท้ายนะคะ จะให้น้องฟิวใส่ผ้าคลุมให้ซูเปอร์แมนค่ะ
อู้
พามพามพาม
บาม บามบามบาม
พาม
บามบาม
อ่ะเดี๋ยวพี่จัดการให้นะ
บามบาม บามบาม
ใส่ยากนิดนึงนะ
อย่า อ๋อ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 
นี่นะคะคือฝีมือของฟิล์มฟิวนะคะที่เชิญทำจนสำเร็จค่ะ
ค่ะอู
นี่คือซุป้เปอร์แมน
ซุปซุปเปอร์เปอร์แมนแมนแมนซุปเปอร์แมน
แต่ฟิล์มกดจนมือแดงหมดแล้วนะ
ไหน
กว่าจะได้ตัวเนี้ยโอ้ตัวนี้นะคะก็ต่อยากมากเลยค่ะแต่ว่าก็ต่อให้พ่อใช่น้องฟิว
ใช่ค่ะ
แต่มองแล้วหน้าเหมือนพ่อนะน้องฟิวดูจากทรงผม
ใช่
ทรงเดียวกันเป๊ะ
<laughs> ผมฟูฟูหยิกหยิกยอยอ
ใช่แล้วก็สำหรับ สาม ดี Puzzle นะคะก็สวยมากเลยค่ะ
ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดให้สิ่งกับเฟซด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ของฟิล์มฟิลค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ ทู Facebook Happy Channel แล้วพบใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบา
Happy Channel Bye.
ย